ครับตอนนี้เราอยู่กับรถยามาฮ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะครับเมื่อต้นปีนี้นั่นคือ PG1 นั่นเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวทางพรพิทักษ์ยนต์นะครับเราจะมารีวิวกันว่า PG1 ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่ใหม่ๆบ้าง แล้วก็เป็นรถรุ่นแบบไหนที่เหมาะกับใครบ้างนะครับเดี๋ยวทางวันนี้พรพิทักษ์ Channel นะครับเราจะมารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันครับว่า PG1 ตัวนี้นะครับจะเหมาะสมกับใครบ้างครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ PG1 นะครับตัวใหม่ล่าสุดหลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับ PG1 ในโฉมใหม่นี้นะครับเป็นรถรุ่นแรกนะครับของทางค่ายยามาฮ่านั่นก็คือนะครับ PG1 อย่างที่บอกไปนั่นเองครับจำชื่อไว้ดีๆครับ PG1 นะครับเป็นญาติพี่น้องนะครับกับ YG1 เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับว่า YG1 รุ่นแรกจะเป็นยังไงครับอ่ะเรากลับมาที่ PG1 กันก่อนนะครับ PG1 เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับที่สามารถขับในเมืองก็ได้นะครับขับเข้าสวนยิ่งดีเลยนะครับมาพร้อมกับนี่ยางลายบล็อกนั่นเองครับทั้งหน้าแล้วก็หลังมาพร้อมกับโช้คนะครับคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนั่นเองครับทำให้รถคันนี้สามารถลุยไปได้ทุกพื้นที่ของสภาพถนนครับเรามาดูดีไซน์กันด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะครับมาพร้อมกับโคมไฟหน้าขนาดใหญ่แล้วก็มาแบบหลอดไส้ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ชุดโคมไฟนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของนะครับในเรื่องของตัวโช้คนะครับมาพร้อมกับโช้ค telescopic นะครับสามารถขับขี่ไปได้ทุกสภาพถนนแล้วก็ซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับแล้วก็ในเรื่องของตัวยางนะครับมาพร้อมกับยางเบอร์ 90/100 ขอบ 16 นะครับยางดีไซน์ลายบล็อกนั่นเองครับไม่ว่าจะสภาพถนนแบบไหนบอกเลยว่ารถคันนี้ไปได้ทุกสภาพแน่นอนครับแล้วก็มาพร้อมกับจานดิสเบรกหน้านะครับแล้วก็มาแบบล้อซี่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างของตัวรถ PG1 คันนี้กันเลยครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเฟรมนะครับแบบ backbone นั่นเองครับแล้วก็การดีไซน์ลักษณะเหมือนรถวิบากขนาดเล็กนะครับแต่ว่าก็ขับขี่ในตัวเมืองแล้วก็ขับขี่เข้าสวนได้แบบโอ้โหสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ตรงที่บริเวณตรงเข่านั่นเองไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับสีเงินด้านนะครับสวยมากๆแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ยามาฮ่าแล้วก็ชื่อรุ่น PG1 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง 115 cc เครื่องบล็อกเดียวกันกับ Yamaha Finn นั่นเองครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับอยากจะบอกกับทุกท่านนั่นก็คือว่าระยะพื้นถึงเครื่องนะครับสูงถึง 190 มิลลิเมตรบอกเลยว่าสามารถขับได้ในทุกสภาพพื้นถนน ไม่ว่าน้ำขังอยู่ในระดับนี้นะครับ ก็สามารถขับผ่านได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องเครื่องเลยทีเดียวครับ แล้วก็ช่วงวางเท้านะครับ มีตรงกันร้อนมาให้บอกว่ายอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ตรงวางเบรกนะครับ นี่เขาจะมีฟันๆเอาไว้ให้ล็อกรองเท้าของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้เท้าของเราลื่นไถลนั่นเองครับ แล้วก็เรามาดูที่ตัวเบาะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆพรีเมียมมากๆนะครับ มาพร้อมกับเบาะ2ตอนดีไซน์สุดพรีเมียม เดินด้ายได้อย่างสวยงามนะครับ มาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาล บอกเลยว่าเบาะตัวนี้ นุ่มพอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางไกลนะครับ เราก็สามารถปรับท่านั่งของเราได้อย่างอิสระนั่นเอง เดี๋ยวจะลองขึ้นนั่งให้ดูครับ นี่ นะครับ บอกเลยว่าโอ้โห เบาะนุ่มมากแล้วก็สามารถปรับการวางเบาะได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับ นี่จะนั่งแบบนี้ก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะเข้ามาสักหน่อยก็ได้นะครับ ก็ดีไซน์ของเบาะอย่างที่บอกไปครับ บอกว่าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลที่มีความพรีเมียมมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองเข้ามา ลองคร่อมรถคันนี้ดูนะครับ แล้วจะชื่นชอบรถคันนี้เป็นอย่างมากครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงเรือนไมล์ของเจ้า PG1 คันนี้กันบ้างครับ ว่าจะมีความวินเทจสมกับตัวรถคันนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ ตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะครับเขาจะแยกออกเป็น 2 ฝั่ง 2 ชุดนั่นเอง นั่นก็คือนี่ ตัววัดอัตราความเร็วนะครับ สัญลักษณ์บอกเกียร์นั่นเองเลขไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกโหมดเครื่องนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็บอกเกจน้ำมันนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าการดีไซน์ของชุดเรือนไมล์ตัวนี้โอ้โหเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดไฟสูงไฟต่ำตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวเป็นแตรนั่นเองครับ แล้วก็เหมือนจะมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยโอ้โห ขนาดรถรุ่นเล็กขนาดนี้ยังจัดมาให้ขนาดนี้บอกเลยว่าโอ้โหโคตรเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทรถนะครับสตาร์ทมือนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่สตาร์ทเท้าเด้อ สิ่งที่อยากนำเสนอนั่นก็คือช่วงท้ายของตัวรถคันนี้นั่นเองครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ มาพร้อมกับโช้คคู่ โช้คคู่นะครับ ไม่ใช่โช้คเดี่ยวบอกเลยว่า อึดถึกทนแน่นอน เพราะว่าโช้คคู่ซับแรงกระแทกได้ 2 เท่ากันเลยทีเดียว แล้วก็ล้อหลังนะครับ ยางเท่ากันกับล้อหน้านั่นคือ 90/100 ขอบ 16 นั่นเองครับ มาพร้อมกับยางลายบล็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่แผงกันความร้อนนะครับของท่อไอเสีย ถ้าเอาไปแต่งอีกนิดนึงนะครับ โคตรสวยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟท้ายกันบ้างครับ ไฟท้ายของเขานะครับ มาพร้อมกับ ไฟท้ายทรงกลมนะครับนี่นะครับไฟท้ายทรงกลมนะครับบอกเลยว่าเข้ากันกับไฟหน้ามากๆนะครับมีความเป็นวินเทจแต่ว่ามีความเป็นรถในเมืองอีกนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ในรูปของการดีไซน์แบบวงรีนั่นเองเป็นแบบหลอดไส้นั่นเองครับ เดี๋ยวถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครได้บ้างนะครับนั่นก็คือนะครับเจ้า PG1 นะครับตัวนี้บอกได้ตามตรงนะครับว่าเหมาะกับ สำหรับคนวัยใหญ่นิดนึงนะครับอายุสัก30ปีขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นดีไซน์ที่เขาชื่นชอบกันนะครับก็เหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับพ่อบ้านนะครับแม่บ้านที่ชอบสไตล์เท่ๆแล้วก็ขับเข้าสวนนะครับมีสวนไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือสวนผลไม้นะครับก็สามารถขับเข้าสวนได้แบบ ง่ายดายแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของสภาพถนนนะครับสามารถไปได้ทุกสภาพถนนเพราะว่ามาพร้อมกับยางลายบล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโช้คแบบ telescopic หน้าแล้วก็โช้คคู่หลังนะครับบอกเลยว่าทุกสภาพถนนอย่างที่บอกไปนะครับ ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับรถสไตล์นี้ก็เหมาะกับวัยรุ่นสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรถสไตล์วินเทจขับในตัวเมืองก็ได้อย่างที่บอกขับเข้าสวนก็ได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ขับ touring ได้อย่างสบายเพราะว่าเบาะตัวนี้นะครับ สามารถ มันเป็นเบาะที่เราสามารถปรับท่านั่งได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เบาะก็นุ่มพอสมควรนะครับเบาะออกเป็นแบ่งออกเป็น2ตอนนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับเครื่อง 115 cc นั่นเองตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่ตรงไหนบ้างนะครับในเรื่องของตัวสูงของตัวรถนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าเป็นรถสายลุยตัวนี้นะครับพื้นฐานเขาเป็นรถครอบครัวนะครับสามารถนั่งได้2คนได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตัวพื้นถึงตัวเครื่องนะครับสูงถึง190มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าน้ำท่วมนะครับเราผ่านน้ำขังประมาณเท่านี้ นี่ประมาณเท่านี้นะครับก็ยังสามารถฝ่าน้ำไปได้อย่างสบายๆรถคันนี้ตกหลุมก็ไม่หวั่นนะครับก็สามารถผ่านหลุมนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมหรือว่าขับบนพื้นทรายนะครับมาพร้อมกับยางลายบล็อกอย่างที่บอกไปนะครับบอกเลยว่าสามารถผ่านได้ทุกสภาพถนนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันไม่เบาเลยนะครับพร้อมมากับดีไซน์ชุดโคมไฟเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีนั่นคือโคมไฟทรงกลมนั่นเองแล้วก็ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบทรงกลมอีกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถนะครับขับเข้าไปลุยสวนนะครับหรือว่าลุยป่า คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดเด่นของเขาที่ชื่นชอบมากๆนั่นก็คือในเรื่องของ ที่ควบคุมแฮนด์นั่นเองครับเป็นแฮนด์ที่มีความกว้างนะครับสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดายมากๆแล้วก็มาพร้อมนะครับนี่ไฟผ่าหมากนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่กลางคลิปมาพร้อมกับไฟผ่าหมากบอกได้เลยว่ารถขนาดเล็กขนาดนี้ราคาเริ่มต้นนะครับเป็นราคาเดียวนะครับมีรุ่นเดียว 64,900 บาท แต่ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับอย่างที่บอกลดราคาไซส์นี้ได้ฟังก์ชันแบบนี้ คุ้มค่ามากๆนะครับ ขี่ในตัวเมืองหรือขับเข้าลุยสวนอย่างที่บอกไปก็ได้อย่างสบายๆเลยนะครับเบาะก็อย่างที่บอกครับ นั่งได้อย่างสบาย แล้วก็ตรงนี้ช่วงท่อนะครับ สามารถเอาไปแต่งเพิ่มได้นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้แต่งออกมาแล้ว วินเทจแล้วก็บวกความทันสมัยอย่างแน่นอนครับ ครับผมก็ขอฝากโปรโมชั่นจากทาง พรพิทักษ์ยนต์หรือว่าช่องพรพิทักษ์ Channel หน่อยนะครับ ออกผ่อนกับร้านวันนี้นะครับ แถมทองคำแท้จากทางพรพิทักษ์ยนต์ไปเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถรุ่นกระทัดรัดรถครอบครัวแบบนี้พร้อมกับบุกป่าฝ่าดงขับในเมืองได้แบบสบายๆนะครับ แนะนำโปรโมชั่นจากทางพรพิทักษ์ยนต์นะครับ เรามีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ มีสาขาอำเภอพรเจริญ สาขาอำเภอเมืองบึงกาฬ และสาขาอำเภอโซ่วิสัยนั่นเองครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ฝากติดตามช่องพรพิทักษ์ Channel ให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ